สวัสดีครับเพื่อนๆ จากเพจตั้ม 2020 นะครับ วันนี้นำเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่ จังหวัดระยองนะครับผม มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ เหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญนิยมเลยครับเพื่อนๆ เหรียญนี้คือเหรียญปรก8รอบนะครับผม เหรียญนี้จัดสร้างขึ้นเมื่อปี 2518 นะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟ เหรียญนี้จะเป็นบล็อกนิยมเลยครับเพื่อนๆ เป็นบล็อกอุใหญ่นะครับเนี่ยครับอุใหญ่ นิยมสุดครับผม เหรียญนี้สวยงามครับ อักขระเลขยันต์ตัวหนังสือชัดเจนเลยครับเพื่อนๆ ทองแดงผิวไฟเห็นได้ชัดเจนเลยครับ จัดอยู่ในหมวดสวยครับผม เหรียญนี้ จมูกโด่งครับ เนื้อหาชัดเจนครับ ลองมาส่องดูครับ เนี่ยครับอุใหญ่ ผิวสวยเชียวครับ พระแท้แน่นอนครับเพื่อนๆ ดูง่ายๆเลยครับพระแท้ ผิวสวยตึงเลยครับ เพื่อนๆสามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ที่เพจ Facebook ตั้ม 2020 นะครับผม อยากสอบถามราคา อยากให้ผมนำเหรียญรุ่นไหนมารีวิวก็สามารถโพสต์ได้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ